สวัสดีครับผม วันนี้พาชมบรรยากาศหน้าบ้านนะฮะ อันนี้จะเป็นต้นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับผม ปลูกอยู่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูผักที่บอก คุยไว้ในไลฟ์ประจำประจำนะฮะ นี่ มะเขือเทศ ขึ้นเองนะครับต้นนี้แล้วก็เอามาปลูก ย้ายลงกระถางนะฮะ น่าจะโตมาจาก เม็ดมะเขือที่เราซื้อมากินแล้วก็เทเทในกระถางต้นไม้นะฮะ ย้ายออกมาใส่กระถาง งอกงามนะฮะ มีลูกดกด้วยนะครับผมนี่ นะฮะ เริ่มสุกแล้วนะครับผม นี้จะเป็นหน้าบ้านนะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูผักบนหลังคานะครับผม พามาดูมะเขือเทศก่อนนะฮะ นี่ครับยังมีอีกหลายลูกเลยนะฮะ ที่กำลังจะออกนี่ลูกเล็กๆนะฮะ นะฮะ ดกมากครับผม นี่ครับมองจากหน้าบ้าน มองเข้าไปหน้าบ้านนะฮะ เห็นที่ปลูกผักแบบง่ายๆนะฮะ <laughs> สแลมกัน ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะพา ต่อไปเราจะพาขึ้น หลังคาไปดูผักบนหลังคานะครับ ที่บอกไว้นะฮะในไลฟ์หลายๆครั้งนะครับผม ไปครับ เห็นไหมฮะ นี่คือฟางตุ้งนะครับเปิดต้อนรับ ชุดนี้จะเป็น ชุดที่ว่า ตัดนะฮะ ไปกินไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะดู นี่ครับผม ไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะฮะ นี่ครับ น้ำเดี๋ยวต้องเติมน้ำนะฮะวันนี้ นี่ครับ นี่มะเขือ อันนี้จะเป็นชุดหลังนะฮะ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมนะฮะ สวนผักบนหลังคูเอ็น <laughs> บนหลังคานะครับผม นี่ฮะ สวนผักของเรานะครับอันนี้จะเป็น มะเขือชุดหลังนะฮะ ก็จะมีฟางตุ่งนะครับผม ปลูกแบบระบบน้ำนิ่งหมดเลยนะครับในกล่องโฟม ครับ ผัก บนหลังคานะครับ นี่ครับมาดู มาดูมะเขือเปราะ รุ่นแรกของเรานะครับ นี่ เห็นไหมฮะ มีลูกแล้วนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดแรกนะครับที่เพาะก่อน นะครับ มีหลายลูกเลยนะฮะเห็นไหมฮะ สวยงามเลยนะฮะ ปลูกในน้ำเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมฮะ เริ่มเป็นลูกกันแล้ว ชุดนี้จะเป็นชุดแรกนะครับที่เพาะ นี่ฮะ ปลูกผักบนหลังคานะครับไม่มีพื้นที่ก็สามารถปลูกได้นะฮะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ หลังคาไม่สูงแบบผมนะฮะถ้าหลังคาสูงๆก็คง ไม่ได้นะฮะ นี่ครับผม มีลูกกันแล้วนะครับ หลายๆต้นเลยมีลูกแล้ว เห็นไหมฮะ กำลังติดลูกเลยนะครับผม ข้างใน นี่ ที่บอกไว้ในไลฟ์นะฮะว่าจะถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ถ่ายให้ดูเลยนะครับนี่ นี่ ถ่ายมะเขือโชว์นะ <laughs> มีทั้งฟางตุ้งมีทั้งมะเขือนะฮะตอนนี้ มีฟางตุ้งนะครับ วันนี้ ขอโชว์มะเขือก่อนนะฮะ <laughs> ปลูกในน้ำนิ่งนะครับไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะครับผม นู่นอีกนะฮะ ตอนนู้นอยู่ข้างใน มันเป็นลูกแล้วนะฮะ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาดู เดี๋ยวมาดูครับโอ้เห็นไหมฮะ รากของเขานะครับผม ต้นมะเขือนะฮะ โอ้น้ำแห้งฮะเดี๋ยวต้องเติมน้ำสักหน่อย คลิปสั้นๆครับผม เปิดให้เพื่อนๆฟังหลายรอบแล้วนะฮะ มาปลูกผักบนหลังคานะครับผม แล้วมะเขือกำลังออกลูกนะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะรากเขา ไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะครับ จะต้องเติมน้ำครับวันนี้ ถ่ายผักก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปขัดพิมพ์นะครับ วันนี้เลิกได้เลิกเร็วหน่อยนึงฮะ มีโอกาสได้ถ่ายผัก บนหลังคาให้เพื่อนๆดูนะครับผม ที่บอกว่าจะ ปลูกผักไว้บนหลังคานะครับนี่แหละครับ ส่วนผักของผมนะฮะ <laughs> อันนู้นก็จะเป็นผักปรังนะฮะ ผักปรังก็น่า ยอดยืดหมดแล้วฮะเดี๋ยวต้องเติมน้ำ ผักปรัง กวางตุ้งนะครับนี่ ตอนนี้ก็เก็บกินได้แล้วเนี่ย เหมือนจะโดนมดนะฮะทำให้ ใบหยิกหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องเอา สะเดามาฉีดนะฮะน้ำสกัดจากสะเดา นะฮะเราจะเน้น ของธรรมชาตินะครับในการฉีด ปลูกเองกินเองไม่เน้น เคมีนะฮะไม่เอาเคมีในการฉีดไล่แมลงนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นมดนะฮะ นี่ครับ นี่พาเพื่อนๆดูสวนผักบนหลังคานะฮะ ก็เดี๋ยวต้อง เติมน้ำให้ผักก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะฮะ ชมเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะ พรุ่งนี้เช้า เราจะมาพบกันนะครับในการหยอดขนมเช้าๆนะฮะ นี่ครับ ออกลูกนะฮะ แค่เห็นเป็นลูกก็ดีใจแล้วนะฮะ <laughs> ปลูกในน้ำนะครับผม บนหลังคานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขนมไข่มินิขนมไข่เมืองจันท์นะครับวันนี้พาดูผักบนหลังคา ร้านขนมไข่มินิขนมไข่เมืองจันท์นะครับ ใครที่แวะเวียนผ่าน เข้ามาซอยนี้นะฮะ เห็นซุ้มๆบนหลังคา นั่นแหละครับร้านขนมไข่มินินะฮะ ที่ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดละ นี่ครับผม ดีใจครับ <laughs> ปลูกมะเขือออกลูกได้นะฮะปลูกในน้ำ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ต้องไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าพบกันนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย